ประวัติหลวงปู่ขาว อนาลโย นามเดิม ขาว โครถา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ณ บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี โยมบิดาชื่อ พั่ว โยมมารดาชื่อ รอด โครถา ท่านเป็นบุตรคนที่สี่ ในจำนวนพี่น้องท้องเดียวกัน เจ็ดคน ครอบครัวของท่านมีอาชีพทำไร่ไถนา มีความเป็นอยู่ที่ยากจน หาเช้ากินค่ำ ในสมัยเด็กท่านจึงไม่เคยเข้าโรงเรียนเลย จึงไม่รู้หนังสือ ขณะที่อายุ ยี่สิบ ปี ได้สมรสกับนางมี ไม่ปรากฏนามสกุล อยู่กินด้วยกันนานถึง สิบ ปี มีบุตรธิดาทั้งหมด เจ็ด คน วันหนึ่ง ท่านได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้สะเทือนจิตใจเป็นอย่างมาก เมื่อท่านจับได้ว่าภรรยาของท่านคบชู้สู่ชาย จึงตัดสินใจออกบวช เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดโพสี บ้านบ่อชะเนง บ้านเกิดของท่าน เมื่อบวชแล้ว ท่านได้ตั้งใจเล่าเรียนจนพออ่านออกเขียนได้ และสามารถศึกษาจนจบหลักสูตรของวัดในสมัยนั้น ท่านอยู่จำพรรษา ณ วัดโพสี นานถึงหกพรรษา และในพรรษาที่เจ็ด ท่านได้ตัดสินใจออกธุดงค์เป็นครั้งแรกในชีวิต วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อ หกสิบแปด ท่านได้ทำการยัตติกรรมใหม่เป็นพระธรรมยุต เนื่องจากสงสัยในความบริสุทธิ์ ของพระอุปัชฌาย์ ณ วัดโพธิสมภาร จังหวัดอุดรธานี โดยมีท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากนั้นท่านได้ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร โดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน และได้ออกติดตามหาท่านพระอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต จนกระทั่งได้พบ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในปีถัดมาหลวงปู่ขาวได้มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิด และรับฟังโอวาทธรรม ขณะอยู่จำพรรษากับหลวงปู่มั่น พรรษาที่สิบเอ็ด ทำให้การภาวนาของท่านก้าวหน้าเป็นลำดับ โดยไม่หวั่นเกรงต่ออารมณ์ที่เคยเป็นข้าศึก และแน่ใจต่อทางพ้นทุกข์ แม้จะยังไม่พ้นทุกข์ก็ตาม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พรรษาที่สิบสี่ ท่านได้มีโอกาสจำพรรษากับหลวงปู่มั่นอีกครั้งหนึ่ง จึงได้เร่งความเพียรสู้กับกิเลสในอิริยาบถสาม งดนอน จนปรากฏผลของการปฏิบัติเป็นอย่างมากในพรรษานี้ ทั้งด้านสมาธิและด้านปัญญา หลวงปู่ท่านออกธุดงค์อยู่ตามป่าเขามาโดยตลอด เพื่อบำเพ็ญภาวนาสู้กับกิเลสอย่างเด็ดเดี่ยว จนกระทั่ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด พรรษาที่ยี่สิบ ขณะจำพรรษาอยู่ที่ดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ขาวได้ประสบความสำเร็จเป็นอริยสงฆ์ขั้นสูงสุด ดังที่หลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านได้กล่าวว่า ท่านขาว ร่างใสเป็นแก้วแล้ว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลวงปู่ขาวเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อโปรดญาติโยม และได้จำพรรษาอยู่ณบ้านบ่อชะเนงหนึ่งพรรษา ซึ่งนับเป็นการกลับบ้านเกิดเป็นครั้งแรก นับจากออกธุดงค์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลวงปู่ขาวได้ตั้งสำนักวิปัสสนากรรมฐานขึ้น ณ วัดธาตุฝุ่น บ้านคำเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบสาม ท่านได้ตั้งสำนักกรรมฐานขึ้น อีกแห่งหนึ่ง ณ บ้านชุมพล ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ขณะที่หลวงปู่มีอายุ เจ็ดสิบ ปี ท่านได้จาริกมาบำเพ็ญภาวนา ณ ถ้ำกลองเพล ซึ่งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ตำบลโนนทับ อำเภอหนองบัวลำภู จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันคืออำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู หลวงปู่ได้อยู่จำพรรษา ณ วัดถ้ำกลองเพลแห่งนี้ นับแต่นั้นมา จวบจนกระทั่ง วันละสังขาร วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เวลาตีห้าสี่สิบห้านาที หลวงปู่ขาว ละสังขารด้วยโรคชรา สิริอายุรวม เก้าสิบหก ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้า จัดงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ขาว โดยทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างเมรุชั่วคราว ณ วัดถ้ำกลองเพล และพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปในงานพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันนั้นมีมหาชนจำนวนมากได้หลั่งไหลกันมาร่วมงานอย่างมืดฟ้ามัวดิน ภายหลังอัฐิธาตุของหลวงปู่ขาวได้แปรสภาพกลายเป็นพระธาตุดังปรากฏให้ทราบโดยทั่วไปคาถาเมตตามหานิยม พระคุณเจ้าหลวงปู่ขาว อนาลโย พุทธเมตตัง จิตตังมะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะเมตตัง จิตตังมะมะ ธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆเมตตัง จิตตังมะมะ สังฆสังฆานุภาเวนะ